สำหรับโครงการ Eastern Seaboard นะคะเรามีบทเรียนมาแล้วว่า เมื่อมีการเวนคืนที่นั้นสิบปีผ่านไปแล้วค่าเวนคืนก็ยังคงจ่ายไม่ครบถ้วนมีการร้องเรียนมาตลอดสำหรับนิคมอุตสาหกรรมว่ามีปัญหาเรื่องมลภาวะเป็นพิษมีผลกระทบต่อสุขภาพทั้งโรคที่เป็นโรคทางเดินหายใจแล้วก็โรคมะเร็งมีการลุกขึ้นมาต่อสู้ของชาวบ้านอย่างนับครั้งไม่ถ้วนนะคะแต่ว่ามักจะมีข้อกล่าวอ้างว่ากำลังจะมีเงินลงทุนเข้ามาเพิ่มมีโครงการอะไรเข้ามาใหม่สุดท้ายชาวบ้านต้องหวังพึ่งศาลปกครองค่ะโดยการยื่นฟ้องไปที่ศาลปกครองเพื่อให้ระงับการดำเนินโครงการต่างๆเหล่านั้นรัฐพยายามที่จะส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมโดยการหลับตาข้างหนึ่งละเลยการบังคับใช้กฎหมายในด้านสิ่งแวดล้อมปล่อยให้ชาวบ้านกับนายทุนต้องมาทะเลาะกันเองสิ่งเหล่านี้ได้ก่อเกิดเป็นความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจค่ะระหว่างกลุ่มทุนกับชาวบ้านต่อมาเนี่ยเมื่อมีโครงการขนาดใหญ่เกิดขึ้นเราก็จะเห็นชาวบ้านออกมารวมตัวกันคัดค้านออกมารวมตัวกันประท้วงเพราะว่าพวกเขาเรียนรู้แล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขายอมปล่อย ให้โครงการขนาดใหญ่พวกนี้เกิดขึ้นแล้วเกิดผลกระทบกับพวกเขาจะไม่มีใครมาคุ้มครองสิทธิของพวกเขาได้หรือถ้าเป็นไปได้ก็ต้องต่อสู้กันแบบเลือดตาแทบกระเด็นเลยทีเดียว
ท่านทราบหรือไม่ว่ารถไฟความเร็วสูงที่ท่านปั้นมาด้วยความภูมิใจนักหนานั้นอยู่บนพื้นที่เสี่ยงภัยแก๊สระเบิดสูงสุดถึงสิบกิโลเมตรท่านทราบหรือไม่พื้นที่ที่ท่านส่งเสริมเขตอุตสาหกรรมนั้นอำเภอพานทองอำเภอบ้านโพและอำเภอบางปะกงพื้นที่เหล่านั้นเป็นที่ผลิตข้าวปลาอาหารให้คนทั้งประเทศกินนะคะท่านจะเอาโรงงานไปตั้งไว้ตรงนั้นจริงๆเหรอคะท่านทราบหรือไม่คะว่าพื้นที่ที่ท่านส่งเสริมเป็นเขตอุตสาหกรรมพื้นที่บริเวณอมตะนครพื้นที่ตรงนั้นตั้งอยู่บนพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมตามข้อมูลโยธาธิการและผังเมืองค่ะยังไม่รวมคันดินที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมเพราะว่ามันได้เปลี่ยนพื้นที่เหล่านั้นให้เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากไปแล้วท่านทราบหรือไม่คะว่าชาวบ้านในพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกนั้นได้ต่อสู้กับโครงการที่ไม่สอดคล้องกับพื้นที่แบบนี้มานานมากแล้วตั้งแต่ Eastern Seaboard เป็นต้นมาแต่วันนี้พวกเขาต้องพ่ายแพ้ค่ะเพราะว่ามีมาตรา สี่สิบสี่ ซึ่งยกเลิกนะคะกระบวนการทำผังเมืองทั้งหมดพื้นที่ EEC ตอนนี้นะคะโรงงานจะไปตั้งที่ไหนก็ได้จะเสี่ยงภัยน้ำท่วมหรือว่าจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมชั้นดีก็ไม่ได้สนเพื่อที่จะบอกว่าตั้งตรงนี้แล้วเศรษฐกิจจะดีขึ้นบ้านเมืองจะเจริญรุ่งเรืองลึกหน้าสิ่งที่รัฐบาลที่แล้วบอกกับเราเสมอก็คือว่าจะไม่ทิ้งไว้ข้างหลังแต่ท่านทราบหรือไม่คะว่าที่แสมสารมีคนมากกว่า หกพัน คนตำบลเขาดินอำเภอบางปะกงมีคนมากกว่าร้อยคนแน่ๆตำบลหนองตีนนกอำเภอบ้านโพมากกว่าพันคนตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงมากกว่า หนึ่งพัน คนท่านทราบไหมคะว่าคนเหล่านี้กำลังจะไร้ที่อยู่อาศัยกำลังจะไร้ที่ทำกินเขากำลังจะถูกขับไล่ออกจากพื้นที่เพื่อจะเอาที่ดินเหล่านั้นมาพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC เนี่ยแหละค่ะวันนี้รัฐกำลังวิ่งหนีเรานะคะแล้วก็ทิ้งคนเหล่านั้นไว้ข้างหลังโดยไม่ได้สนใจว่าเขาจะอยู่กันอย่างไร
พรบ EEC ให้อำนาจอะไรท่านบ้าง ท่านให้อำนาจตัวเองยิ่งซะกว่าคณะรัฐประหารอีก ท่านสามารถกำหนดเขตเองได้กำหนดเพิ่มได้ด้วย พรบ EEC ไม่ใช่สามจังหวัดนะครับ ท่านสามารถเพิ่มจังหวัดใกล้เคียงได้เป็น เจ็ด แปด จังหวัด เก้า จังหวัด เมื่อไหร่ก็ได้ ขยายเขตได้ ลดได้ บอร์ด EEC ออกใบอนุญาตได้หมด ออกใบอนุญาตโรงงานได้ ออก work permit ได้ เราไม่ต้องมีตมแล้วนะครับสามจังหวัด ให้สัมปทานได้ จัดซื้อจัดจ้างได้ จะเวนคืนที่ตรงไหนก็ได้ เวลานี้ท่านเหลือกระดุมแค่เม็ดเดียวคือครม.ถ้าท่านติดกระดุมเม็ดนี้เมื่อไหร่ จะไม่มีอะไรหยุดได้แล้วนะครับ นี่คือเหตุผลที่เราจะต้องมีกรรมาธิการเข้าไปศึกษา เจตนาผมอยากจะทบทวนพรบนี้ใหม่ด้วยซ้ำ ถ้าท่านประธานไปถามคนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการ EEC ท่านประธานลองไปถามผู้ประกอบการที่ไม่สามารถผลิตสินค้าใหม่ๆได้เนื่องจากพื้นที่ที่เขาตั้งโรงงานอยู่มันกลายเป็นสีเขียว ท่านประธานลองไปถามประชาชนที่ถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ เพราะว่าไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ตัวเอง พวกเขาจะตอบท่านครับว่าไอ้ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนที่เรากำลังพูดอยู่มันมันเป็นความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนของใครกันแน่